สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆไปค่ะ เข้าป่าหาเห็ดนะคะทุกคน ชมธรรมชาติชมป่าเห็ดนะคะ ไปเบิ้งเห็ดนำกันค่ะพี่น้อง โอ้ Kan man godt parkere der? เป็นยังไงคะพี่น้องป่าเห็ดเดนมาร์กเป็นตาหาเห็ดบอ อันนี้มาดงสนเด้อค่ะพี่น้อง มาที่ป่าสน ป้าดมือนี้คือบ่มี Er det stadigvæk jagt?
Nå ja, det er der kraftedeme. Vi skal lige over og kigge en gang.
Ja.
Ja, det er der. Der er ikke noget at tage fejl af.
Nå, okay.
Det er derfor ikke, der er nogen mennesker heroppe.
Ja. Er det jagt?
Ja, lige øjeblik.
Er det gammel eller nyt?
Ja, skoven er lukket
Nå.
på grund af jagt. Så du må ikke gå ud her i hvert fald.
Okay.
Så ved jeg ikke, hvor du vil hen ad, skat.
Må jeg gå der lidt og gå rundt lidt?
Ja, du må godt gå over på den side.
Jeg kan godt gå her. Fordi det her, det er ikke jagt der. Men det er ikke ind der, skat.
Ja, ja, men skiltet, det, ja, det må du. Det der skilt, det viser den vej, og det der, det viser den vej.
Bare parker.
Nå, okay.
Pas på dem.
Åh.
Bare parker der, så det er ikke nogen kommer.
Ja.
เห็นไหมคะทุกคนมีป้ายนะคะ ป้ายบอกว่าป่านี้ปิด แล้วเขาจะยิงสัตว์นะคะ ลงไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวค่ะ นี่เขาบอกว่า jagt i skoven นะคะ På grund af jagt. I dag ingen gang เข้ามาโลกคือว่าเขาปิดนะคะ เพราะว่าเขามีล่าสัตว์ข้างในนะคะทุกคน เราก็ไม่เข้านะคะ เพราะว่าเขาล่าสัตว์ มันก็เป็นอันตรายต่อเราได้นะคะทุกคน เพราะว่าไม่รู้ว่าเราเป็นคนหรือเป็นสัตว์นะคะทุกคน มางวดก่อนเพิ่นก็ปิด แต่ว่าบ่ได้จอดรถหม่องนี้เนาะค่ะพี่น้อง จอดรถหม่องนี้แต่ว่าบ่ได้อ่านป้าย อันนี้ก็เป็นที่หาเห็ดอีกที่หนึ่ง เฮาก็บ่เข้าไปเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยากเข้าอยู่ แต่เข้าบ่ได้เด้อค่ะ มื้อนั้นเกือบโดนพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้อ่านป้ายยังว่านั่นล่ะ ก็เลยบ่เห็นป้ายเพิ่นเขียนไว้เนาะ บรรยากาศเด้อค่ะ เบิ่งว่าเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ จักว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยัง ย่างเลาะเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดทางใหม่ ทางเข้าไปหาเห็ด โอ้ย แม่ใหญ่นี่ก็อยากหาเห็ด ข้อยนี่ก็ได้เนาะ เบิ่งค่ะ เห็ดหยังน้อนี่ มันคือดอกงามแท้ เบิ่งค่ะ จักว่าเห็ดหยัง บ่ได้เข้าไปหาดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยิงสัตว์เนาะค่ะ เพิ่นล่าสัตว์มื้อนี้ เพิ่นปิดไอ้ป่า เฮาก็บ่ได้เข้าไปเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าค่ะ ทั้งแดด ทั้งฝน ทั้งลม อิหยังบุ อยู่ในมื้อเดียว กลับบ้านนะคะทุกคน <laughs> ดูค่ะ ใบไม้ก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ ใบไม้ก็เริ่มจะเหลืองแล้ว สะออนต้นไม้ประเทศเพิ่นน่ะพี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆ บ่เคยบ่เชื่อบ่ค่ะพี่น้องบ่เคยเข้าไปหาทางนี้จักเที่ยทางป่านี่ บ่เคยเข้าไปจักเที่ยค่ะ หาแต่หม้องเคยหา ย้านหลงป่า ย้านหาทางออกบ่พ้อ นี่ค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีแท้พี่น้อง ย่างออกกำลังกาย ชมธรรมชาติ ชมป่า นี่ค่ะ เห็นบ่นี่ ป้ายเพิ่นก็มีบอก ว่าให้ย่าง ออกกำลังกายย่างกับหมากับนั่นกับนี่เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นตัดต้นไม้ ไปแล้ว เบิ่งค่ะ เบิ่งตอต้นไม้เพิ่นตัด มีแต่ตอใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เป็นตะเผาถ่านเนาะ เบิ่งต้นนี้เพิ่นบ่ได้ตัดต้นใหญ่ๆ โอ้ย บ่ได้หาเห็ดซ้ำ เอาธรรมชาติมาให้พี่ๆเพื่อนๆชมนะคะ โอ้ย ผักกรูดคือต้นหยังนี่ค่ะพี่น้อง บ่แม่นเนาะบ่แม่นผักกูดเนาะ เบิ่งค่ะ เป็นตาเฮ็ดสวนเนาะค่ะพี่น้อง ธรรมชาติค่ะพี่น้อง พุ่นต้นไม้ขาวๆ โอ้ยแอนนันลงคลิปก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ 2-3 คลิปนี้ก็คลิปธรรมชาตินะคะพี่ๆเพื่อนๆมาหาเห็ดแต่ว่าบ่มีเห็ดเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เป็นหยังนี่ลูกหยังนี่มาน้องมาแนงอยู่นี่ เบิ่งกัน โอ้ยตำแยขึ้นมาหลายตายนี่แท้โอ้ยลูกอันนี้พี่น้องต้นไอ้ ราสเบอร์รี่ติค่ะเพิ่นบอกนี่ เนี่ย นี่ได้ต้น แล้วก็เห็นหน่วย โอ้ยเห็ดหยังนี่ค่ะพี่น้อง เห็ดหยังอยู่ในดงนี่ เนี่ย เห็ดหยังคะเนี่ย คุณน่ะ กินได้บ่ บ่เคยกินเด้อค่ะนี่ คือเห็ดขอนแท้ นี่ บ่เคยกินค่ะ หลายหลายอยู่ พุ่นน่ะ ไปข้างในพุ่น อยู่ข้างล่างใต้ไอ้ไม้ แม่นแรดบุรีบ่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แม่นเนาะ นี่ อุ้ย ต้นมันเป็นดงเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ มีหน่วยอยู่เด้นั่น นั่น มีหน่วยอยู่ค่ะ มีหน่วยอยู่ มีหน่วยอยู่ นั่นค่ะ เป็นดงเลยค่ะ ทุกคน โอ้ย เก็บ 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 ได้แนวกินอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ได้แนวกินอีกแล้วค่ะ โอ้ย เนี่ย เบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง เบิ่งดู เห็ดหยังน้อ โอ้ย หล่น โอ้ย บ่มีฮอยคนเข้าไปเก็บอยู่เด้ค่ะพี่น้อง มันเป็นโตอีหยังมากินใบไอ้นี่ คือหลายแท้ เอาค่ะพี่น้อง อันซ้ำนี่ล่ะค่ะ ลงคลิปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง Thank you to everyone. ขอบคุณค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ